สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jingle Bell in Canada เอ้ย เอาใหม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jingle Bell in the ยู เค นะคะ วันนี้จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ เราเพิ่งกลับมาจากร้านเอเชียนะคะ มองอะไรคะ
Huh?
<laughs> สงสัยอะไรคะคุณผู้ชาย วันนี้หมดไปเยอะนะ How How much you spend today?
Mac Mac.
โอ้บิลไปไหนอะบิลบิลไปไหนอะเราก็ไปได้ของอร่อยมาเยอะแยะเลยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปแบบสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะร้านเอเชีย พอดีของหมดเราก็เลยไปนะคะ Where is another box? Babe?
Okay.
Yeah. เราก็ไปได้โมจินะคะ เป็นนี่ค่ะรสงานะคะ น่าจะไส้อะไรอะข้างในอะไส้งาหรือเปล่า มันเป็นซิซามิโมจินะคะ นี่นะคะ เราได้มาหนึ่งกล่องนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ รสนี้คือยังไม่เคยลองกินนะ แต่ว่าลองกินรสอีกรสนึงอะอร่อยนะ ติดใจต้องมีติดบ้านนะคะ แล้วก็นี่ไปเจอเมื่อนานมาแล้วแหละ ก็เลยอยากจะลองทำนะคะ คือแป้งเอามาทำปาท่องโก๋นะคะ ใครชอบกินปาท่องโก๋อะลองจัดดูนะคะ คือแป้งมันแบบทำสำเร็จมาแล้วแค่เราเอามาแบบผสมน้ำนะ ยังไม่ได้อ่านวิธีทำดูเลยนะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ วิธีทำง่ายหรือเปล่านะคะ แป้งทำปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางเอาไว้แกงหน่อไม้นะจ๊ะจ๊ะแล้วก็อันนี้คือหัวปลี หัวปลีนะคะ ไม่ใช่หัวเดือนนะคะ หัวปลีนะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรแต่ซื้อมาก่อน <laughs> เอาแบบทำเขาเรียกอะไรห่อหมก แกงห่อหมก ห่อหมกไก่อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นซอสผัดไทยนะคะ ฝรั่งอยากกินผัดไทยนะคะ ก็เลยซื้อซอสมานะคะ เอาไว้ผัดทำผัดไทยนะคะ แล้วก็ผักดองนะคะ เอาไว้ทำต้มจืดใส่กระดูกหมูก็ได้ หรือจะทำกินแบบกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้นะ คิดว่าได้ไหมข้าวต้มกุ้ย <laughs> เป็นผักดองนะคะ ผักดองแล้วมีอะไรอีก เราไปได้ อืม อันนี้เรามาสามหรือสี่อันเลยสามอันแล้ว เป็นน้ำยาขนมจีนสำเร็จรูปนะคะ แค่เปิดฝากระป๋องแล้วก็เทลงหม้อปรุงปรุงปรุงนิดนึงก็กินได้แล้วนะคะ มันก็จะมีเครื่องแกงอะไรหลายๆอย่างอะสำเร็จรูปนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ แต่ว่าต้องปรุงเครื่องปรุงอะไรก่อนนะ ปรุงรส อันนี้ผักกาดดองเค็มนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยไหม เพิ่งลองเอามากินครั้งแรกนะคะ แล้วก็น้ำพริกแจ่วบองนะคะ น้ำพริกแจ่วบองนะ เอาไว้เอาไว้กินเวลาแบบ คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีเย็นนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หน่อไม้แกงลาวนะคะ มีครบทุกอย่างในนี้เลยนะคะ พร้อมแกง แค่เทใส่หม้อนะคะ แล้วก็ เอ่อ coconut milk น้ำกะทินะคะ ได้มาสามกล่องนะคะ กะทิของฝรั่งไม่หอมนะคะ ต้องเป็นแบบกะทิไทยนะคะ แท้ๆมันถึงจะหอมนะคะ เดี๋ยวเรามีอีกสองถุงนะคะ อีกถุงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ อยากกินเขาเรียกอะไร หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ หรือแบบแกงก็ได้ ก็แผ่นห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ ทำปอเปี๊ยะสด แล้วก็ผงทำไก่สเต๊ะนะคะ ของโปรดพ่อบ้านนะคะ ได้มาสองห่อ ห่อนึงไม่รู้อยู่ไหน แล้วก็นี่นะ ตามหามาตั้งนานวันนี้เพิ่งเจอนะคะ ก็จะเป็นลิปตันนะคะ ชา ชาลิปตันนะคะ เอาไว้ชงแบบเย็นๆนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะ ต้องการเครื่องดื่มแบบเย็นๆชื่นใจนะคะ <laughs> นี่นะคะ ฮานามินะคะ ขนม ขนมขบเคี้ยวนะ import จากประเทศไทยเลยนะคะ รส chili flavor นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเผ็ดนะ แต่คงไม่เผ็ดสำหรับเรา ขนมขบเคี้ยว อันนี้ก็จะเป็นพวกมาม่ารสต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรส รสหมู รสกะเพราแห้ง รสต้มแซ่บนะคะ จะเป็นมาม่าน้ำใสนะคะ มาม่ารสเย็นตาโฟนะคะ แบบเอามาทุกรสเลยมีรสอะไร แล้วก็ผัดขี้เมา ต้มแซ่บ เอ้ยกะเพรากะเพราแห้ง อันนี้อีกน้ำใส เอามาน่าจะอย่างละสองห่อ อันนี้เย็นตาโฟ แล้วก็นางได้อะไรมาอีก เมื่อกี้ไปเปิดตู้นะ เห็นมันมีแบบอีกห่อนึงอยู่แล้ว คิดว่าใช้ไปหมดแล้วอ่ะ เออ วันนั้นเราตำแตงแล้วก็เอาแบบมาม่ามาลวกกินเรา เราคิดว่าเออมันหมดแล้ว ได้มาสามห่อ อันเก่ามีอยู่ห่อหนึ่งนะ ก็เป็นสี่ห่อ กินปีหน้าจะหมดเปล่าเนี่ย แล้วก็อะไร glass noodle เป็นเอ่อวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นแห้งนะคะ อันนี้ขี้เมา เหลืออีกถุงหนึ่ง ถุงนี้เป็นถุงพิเศษ เพราะว่ามีอะไรพิเศษอยู่ในถุงนะคะ ไม่ใช่พริกนะ <laughs> พริกแดงได้มาสองแพ็คนะคะ เออ มีผงสเต๊ะ ก็ได้ผงทำแหนมนะคะ ก็ได้แป้ง เทมปุระแป้งทอดกรอบเหรอ แป้งทอดกรอบโกกิมาสองห่อนะคะ นี่เจอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโมจิชาเขียวนะคะ อันนี้อร่อยนะคะ แล้วก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมานะคะ เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำแบบผัดไทยก็ได้นะ เดี๋ยวจะสอนฝรั่งผัดไทยนะว่าทำไง เดี๋ยว ได้ลูกชิ้นปลานะคะ fish ball ลูกชิ้นปลานะคะ ไม่รู้ แพ็คเท่าไหร่จำไม่ได้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น แคบหมู ไม่รู้ว่าผลิตจากประเทศอะไรอ่ะ อันนี้เป็นฝรั่งเศสเหรอ เอ่ออันนี้เป็นไม่รู้เขียนเป็นคล้ายๆภาษาไทยอ่ะ เออเนี่ย เคียบ เดียบหมู <laughs> อ่านว่าเดียบหมูให้คุณผู้ชมเห็นไหม อืม Oriental Kitchen French จากฝรั่งเศสเหรอ จะต้องถามเพื่อนแล้วแหละที่อยู่ฝรั่งเศสว่า ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยแคบหมูค่ะลองเอามาดูว่าจะอร่อย แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ เอ่อเอาไว้แบบใส่เย็นตาโฟ หรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ ไม่รู้รสชาติจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า แต่เอามาลอง แล้วก็ ไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกอีสานนะคะสำเร็จรูปเลย เราไม่ต้องมาแบบเอ่อ มาทำเองเนาะ อันนี้แพงนะ ของ เนี่ยตามยี่ห้อเนี้ย ไม่รู้ว่ามีกี่ลูก น่าจะได้เยอะอยู่อ่ะ อืม ลูกชิ้น เอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้น ไส้กรอกอีสานนะคะ และชิ้นสุดท้ายทายว่ามันคืออะไรนะคะ แทนแทนแทนได้กลิ่นไหมคะ แทนแทนแทนมันคือทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ หมอนทอง กว่าจะแบบ เอามาได้นะคะ สามีก็แบบ เอาจริงเหรอ มันเหม็นนะในรถอะไรเงี้ย เอาก็เอาใส่ท้ายรถมันไม่เหม็นหรอก เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ซื้อทุเรียนแล้วเอาใส่ท้ายรถ กลิ่นมันก็แบบติดรถเลย <laughs> แต่อันนี้เรา มันเป็นรถคนละแบบเนาะ อันนั้นมันเป็นรถบ้าน มันก็จะข้างหลังมันก็จะเชื่อมกับเบาะคนนั่งข้างในอ่ะ เออ กลิ่นมันก็คลุ้งเลยค่ะ เราก็ต้องแบบเปิดกระจกนะ กว่าจะมาถึงบ้านแทบอ้วกแตก เออ อันนี้ก็เป็น มันแช่แข็งเนาะ มันไม่ใช่แบบทุเรียนสดนะคะ อันนี้ก็ import มาจากประเทศไทยนะคะ เอ่อ พันหมอนทองนะคะ พรีเมียมนะคะ ซีเร็ก ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ประมาณ สิบสาม พาวนะคะ กล่องเนี้ยนะคะ ไม่รู้ได้กี่เม็ดนะคะ แล้วคือต้องไปกินนอกบ้านอะ ข้างในบ้านมันเหม็นนะคะ ก็จะมารีวิวของแค่นี้เลยเนาะ วันนี้เขาแฮปปี้ได้ทุเรียนมากินเนาะ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ไร้สาระไปวันๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปแบบมีสาระมาให้ชมกันนะคะ วันนี้ขอบายแล้ว บาย